ตลาดนัดวันอาทิตย์เต็มไปด้วยผู้คน เสียงแม่ค้าตะโกนแข่งกันขายของชายวัย40ผมเรียบแสกข้าง ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงสแล็กดูสะอาดนั้นเสียงผู้คนรอบข้างแตกตื่น คุณยาย คุณยายเป็นลมว้ายแต่แล้วคุณยายเป็นลม เขาหันไปเห็น หญิงชราวัย59ปีล้มลงกลางแดดใบหน้าอิดโรย มือสั่น ชายหนุ่มรีบวิ่งไปพยุงเธอขึ้น เอาผ้าเช็ดหน้า ชุบน้ำแตะที่หน้าผาก ใจเย็นนะครับคุณยาย เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งตรงร่มก่อน ชราน้ำตาคลอ ขอบใจนะลูก ยายมันป่วย ไม่มีเงินไปหาหมอ ยายก็ไม่มี ยายอยู่คนเดียวมานานแล้ว ตาของชายหนุ่ม สะท้อนประกายบางอย่างขึ้นมาวูบหนึ่ง เหมือนประกายแห่งความคิดบางอย่างกำลังจะก่อตัวนั้น ชายหนุ่มนั่งอยู่หน้าคอม ในห้องแคบๆ มีแสงไฟสีฟ้าส่องใบหน้าขาวซีดของเขา เขาพิมพ์โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ขอเปิดรับบริจาคช่วยเหลือคุณยายสมจิต ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ไม่มีญาติ ไม่มีเงินรักษา ใครมีเมตตาช่วยกันหน่อยครับ ภาพหญิงชราที่ยังนอนอยู่บนเตียงในห้องโรงพยาบาล ซึ่งเขาเพิ่งไปเยี่ยมมาในวันนั้น พร้อมเบอร์บัญชีของเขาเอง ไม่ถึง3วัน ยอดเงินโอนเข้ามาไม่หยุด ยอดรวมเกือบ5ล้านบาท โลกนี้คนชอบทำบุญกันจริง ๆ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นในห้องมืดเอาเงินไปฝากธนาคาร ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็รถมือสอง ย้ายไปอยู่คอนโดกลางเมือง วันหนึ่ง เขานำซองเงิน100,000บาท ไปมอบให้หญิงชรา ยายครับ นี่คือเงินที่มีคนช่วยมาบริจาคให้ยาย ผมรวบรวมมาได้เท่านี้นะครับ หญิงชรา น้ำตาไหลและก้มลง พร้อมกราบ ขอบใจนะลูก ยายจะไม่มีวันลืมบุญคุณเลย เขายิ้มอย่างสุภาพ แต่ในใจกลับคิดว่า หากยายรู้จริง ๆ ว่า ได้มา5ล้าน คงไม่ก้มหัวให้ผมแบบนี้แน่ๆเดือนผ่านไป ยายสมจิตอาการทรุดตัวลง จนต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เธออยากพบชายหนุ่ม แต่เขาไม่มา เธอจึงฝากกระดาษแผ่นหนึ่งไว้กับพยาบาลก่อนสิ้นลมหายใจ ถึงลูกชายที่ยายเรียกว่าคนดี ยายรู้ว่ามีเงินมากมายที่ให้มา แต่ยายไม่โกรธ ยายให้อภัย ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาด้วยเถิด คืนนั้นชายหนุ่มนั่งอยู่ในคอนโด ได้ข่าวว่ายายเสียชีวิตแล้ว โทรศัพท์ดังขึ้น คุณโกหกใช่ไหม เรื่องยายสมจิต เขารีบวางสาย เหงื่อเย็นซึมไปทั่วหน้า แสงในห้องกระพริบวูบหนึ่ง ในจอคอมปรากฏใบหน้าของหญิงสาวชราที่เขาถ่ายเก็บไว้วันแรก ยิ้มให้ตรงหน้ากล้อง แต่ตอนนี้รอยยิ้มนั้นกลับหายไป เย็นเฉียบจนขนลุก หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน ข่าวในโซเชียลเริ่มแพร่ มีคนเปิดโปงว่าชายวัย40หลอกรับบริจาคเงินทั้งหมดไม่ถึงมือหญิงสาวชรา ชื่อของเขากลายเป็นข่าวดัง นักบุญปลอม เขาถูกจับในข้อหาฉ้อโกง ในห้องขังแคบๆ เขามองเพดานผมแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็แค่นั้นเอง ลมเย็นพัดผ่านกรงเหล็ก เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า บุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน ลูกเอ้ยหนุ่มหลับตาลง ดวงตาของเขาสะท้อนกระแสงไฟในเรือนจำ เงาของเขาบนพื้นดูเหมือนร่างของหญิงชราผู้ล่วงลับไปแล้วกำลังมองอยู่
กดติดตามช่องเมย์อยากเล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ